สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอไฮไลท์วันที่ 2 ของงาน Paramotor Meeting Ubon Party 2020 วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการนั่งพารามอเตอร์ 2 ที่นั่งชมวิวแบบฟรีๆ ไม่ต้องเสียสตางค์โอเคครับภาพรวมทั้งหมดเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่สนามทุ่งหนองยะม้าจังหวัดอุบลราชธานีฮะวันนี้พวกเราก็มานั่งพารามอเตอร์ 2 ที่นั่งกันที่นี่
เดี๋ยวนะพี่ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ตอนนี้ก็เตรียมตัวขึ้นบินฮะต้องใส่ทุกอย่างให้พร้อมเพื่อความปลอดภัย
ขาพี่
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะก็ขึ้นบินกันเลยเจอกันอีกทีบนท้องฟ้า ออกตัวไปแล้วสำหรับพารามอเตอร์ 2 ที่นั่งของทีมชมรมร่มบินอุบลซึ่งก็มีนักบินขั้นเทพฮะพี่บอลร่มบินอุบลรับหน้าที่เป็นนักบินวันนี้ก็ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอ250ของร่มนี้ยุคอาบัสไซส์34ขึ้นบินไปได้อย่างสวยงาม ตอนนี้ก็เริ่มทำความสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้ชมวิวแบบสวยๆและชัดเจน แต่ดูเหมือนผู้โดยสารของเรานะฮะก็ยังกลัวๆอยู่แม่นึกว่าจะแน่ นานๆได้ขึ้นทีฮะก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวกันสักเล็กน้อย
เดี๋ยวพาโลพาสรอบนึงนะครับ เดี๋ยวพาโลพาสผ่านพี่กั๊กรอบ
นักบินก็บอกว่าจะ low pass นะฮะหรือบินต่ำลงไปณพื้นที่ของสนามเพื่อไปทักทายผู้คนด้านล่างก็ให้เตรียมตัวไว้ได้เลยแต่ตอนนี้นะฮะก็บินชมวิวกันไปก่อน นั่นตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้แล้วก็เริ่มยิ้มได้แล้วฮะ บอกแล้วพารามอเตอร์นะฮะนั่งแล้วจะติดใจได้เวลา low pass แล้วฮะมาทักทายพวกคนด้านล่างกันสักหน่อย เนี่ยฮะดูมีความสุขจริงๆ เมื่อนั่งไปเรื่อยๆนะฮะความฟินและความสนุกก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันพารามอเตอร์จริงๆแล้วปลอดภัยมากๆ โลพักกันอีกสักรอบ โอเคฮะเมื่อบินกันจนอิ่มแล้วก็ได้เวลา landing
เป็นไงครับไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ
กลัวแค่ตอนขึ้น
อ๋อโอเคครับ
แต่อยู่ข้างบนเราไม่น่ากลัวขอบคุณค่ะ
แต่ลมมันเด้งนิดนึงวันนี้ เหมือนเครื่องบินครับเครื่องบินก็กลัวตอนขึ้นเหมือนกัน กลัวมันไม่รอด
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอเคค่ะ น่ากลัวตอนขึ้นแต่พอขึ้นไปแล้วสบาย
อือฮึ
ลมเย็น
เป็นไงพี่บอลบังคับสุดยอดไหม
สุดยอด ไม่น่ากลัวเลยอยู่ข้างบน
แหม ขอบคุณพี่บอลหน่อย
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับ สุดยอดครับผม นี่ก็ทีมงานนะฮะแม่
ต้องโดนเดินแดดไม่ได้ครับตั้งเยครับ
โอ้
เดี๋ยวเจ็บลม
ดูแลอย่างดี
การขึ้นสองที่นั่งในวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานร่มบินอุบลราชธานีเป็นอย่างสูงฮะที่ให้พวกเราได้นั่งกันแบบฟรีๆไม่ต้องเสียสตางค์ขอบคุณโปรเชตฮะประธานชมรมร่มบินอุบลเจ้าของ2ที่นั่งขอบคุณพี่บอลที่รับอาสาพาขึ้นบินในไฟล์นี้ฮะ พบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ